รหัส 252 มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ทุกคนกับทางร้านของเราร้านนี้เป็นร้านขายกางเกงยีนลีวายมือ 2 ขายเฉพาะรุ่น 501 มือ 2 รุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลย ผมขายเฉพาะรุ่นที่ผมชอบรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ก็เลยนำมาให้ทุกๆคนได้เลือกชมเลือกซื้อนะฮะเพื่อประกอบการตัดสินใจในการสั่งซื้อกางเกงยีนมือ 2 นะครับ กางเกงตัวนี้นะฮะรหัส 252 ขนาดตามป้าย W34 L32 วัดจริง เอว36 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 9 นิ้ว Made in China ราคา 1,000 กับ 50 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ทางร้านของเราจะมีแอดมินคอยให้บริการลูกค้าอยู่นะครับ ที่เบอร์โทร 0961519525 กางเกงตัวนี้นะครับจะเป็นสีบลูยีนนะฮะอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรา งานปลายขานะครับ ปลายขาตัวนี้ เป็นปลายขาเดิมๆมาเดี๋ยวนะครับ น่าจะเป็นปลายขาตัดเย็บมานะฮะหรือไม่ก็ เดี๋ยวผมขอดูดีๆอีกที กางเกงตัวนี้จะเป็นงานปลายขาพับเย็บมาอีกทีนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะฮะสำหรับงานปลายขานะครับ ก็ ถ้าเป็น เราซื้อของมาอย่างนี้เราซื้อกางเกงมาถ้ายาวกว่ามาตรฐานที่เราใส่เราก็ต้องตัดพับเย็บอยู่แล้วนะกางเกงตัวนี้ก็พับเย็บมาก็เรียบร้อยดีทุกอย่างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสีด้านหลังด้วยนะ จะเป็นสีบลูยีนอีกหนึ่งตัวจากทางร้านของเรานะฮะ จะเป็นงานป้ายประเก็นป้ายประเก็นป้ายเรดแท็บหรือป้ายแคร์ต่างๆนี้อยู่ครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะฮะกางเกงตัวนี้ราคา 1,000 กับ 50 บาทตรงไซส์ท่านไหน สามารถติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมดูภาพนิ่งเพิ่มเติมกับทางแอดมินเราได้เลยที่เบอร์โทร 0961519525 ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนที่ติดต่อเข้ามานะฮะทางร้านของเราขายของมาก็ยาวนานนะครับ ทางร้านจะมีลูกค้า ผู้มีอุปการะคุณคอยอุดหนุนเราอยู่เป็นประจำทุกกระสอบก็ว่าได้นะทุกครั้งที่เปิดกระสอบใหม่นะจะมีลูกค้าคอยรออยู่นะรอเลือกอยู่ว่า ถ้าตรงไซส์ท่านบางทีนี่7ตัว8ตัวท่านเอาหมดเลยนะครับผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ที่ให้ความไว้วางใจกับทางร้านของเรามาโดยตลอดนะครับ ก็จะมีลูกค้าหลายๆท่านรอเราอยู่นะรอเปิดกระสอบอยู่นะครับ ทางร้านเรานะครับ ก็ ขายของมาแล้วก็ได้รับ ความไว้วางใจจากท่านนะครับ มาโดยตลอดผมเองก็ต้องขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ กางเกงยีนลีวายเนี่ยนะครับเขาจะมีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองคือเขาจะเป็นทรงขากระบอกตรงใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนั่นเองนะฮะทุกคนย้ำอีกทีนะฮะกางเกงตัวนี้รหัส 252 ลูกค้าขอดูรหัส 252 ได้เลย W34 L32 วัดจริง L 36 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 9 นิ้ว Made in China ราคา 1,000 กับ 50 บาทนะครับ ป้ายต่างๆก็อยู่ครบทุกอย่างนะฮะกางเกงยีนลีวายเนี่ยเขาจะทำเป็นทรงขากระบอกตรงเพื่อการใส่แล้วโล่งสบายไม่อับเหงื่อนะครับ ใส่แล้วโล่งสบายไม่อาบเหงื่อแล้วก็เรื่องป้ายแคร์เนี่ยนะฮะ ป้ายแคร์ถ้ายุคเก่าๆเขาจะเป็นป้ายแคร์กระดาษนั่นก็คือส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นงานวินเทจในปีลึกๆเลยนะฮะพอยุคหลังมาก็จะเป็นป้ายแคร์หนึ่งใบก็จะเป็นยุคกลางๆยุคหลังมาอีกนะฮะล่าสุดนี้ก็จะเป็นป้ายแคร์ประมาณ3ใบ4ใบให้สันนิษฐานไว้ได้เลยว่าหลังปี 2000 แน่นอนนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้วัดจริงเอว36 ยาวทั้งตัว 37 ปลายขา 9 Made in China ราคา 1,000 กับ 50 บาท ติดต่อ 0961519525 ยินดีให้บริการครับผม